ดี เราสหายทุกท่านที่มีเกียรติ อยู่กับเกม ฉลามดุเดือดเลือดพล่านกินคนตายมาเจ็ดคน ใช่ นี่คืออันนี้คือผมแอบไปเล่นมาเป็นไงเฮ้ป่ะ ไปกัน อ่าอยู่หมู่บ้าน ใครก่อน เฮ้ยมีคนหาปลา เฮ้ย มันปลาหอก มีคนปลาหอก กัน มีเสียงเลย งำงำงำ บอกเสียงเกมก่อน โอเค งำ มันเขาโคตรยากเลย เว้ย ชินี่มาชินี่มาโอ้ยเรากัด งำกัดกัดกัดงำ เฮ้ยใครปลาหอกวะ กัดกินกิน อร่อย อร่อย เฮ้ยใครปลาหอกอ่ะ มึงไม่ได้ปลาหอกอ่ะ เฮ้ยใครปลาหอกวะ เชี่ยเป็นวันไปไกลดิ โอเคโอเค อ่าเด็กโตแล้ว โอ้ยเจ็บจระเข้กระถามัน ตาย เชี่ยเด็กมัน โอ้ย ตาย หายใจไม่ออก เชี่ยอะไรอ่ะ เชี่ย อะไรอ่ะ อ๋อปลาเรียกใคร มาไอ้ผู้หญิง กินไม่น้ำคนอ่ะ อืมยำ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 เฮ้ย เฮ้ย อืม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  วัน อุ้ยยำอืมจุ๋ม ยำหัวคนอ่ะ ยำยำ นี่เป็นเป็นเตือนภัยเฮ้ยหายใจไม่ออกหายใจไม่ออกเฮ้ย โหไอ้เหี้ยไม่จะแน่ อัปเกรดดีกว่า คีบเต็มแล้วนี่อัพแล้วอันนี้ อืมโอเคกูไม่ใช่ปลาฉลามแล้ว ไม่ใช่ดิกูไม่ใช่ปลาเรียนย่าและกูกลายเป็นตัวเชี่ย ไอ้มึงมาไงเนี่ย กล้าจะไปเบียดเบียนกันชีวิตยังไงเหรอใครปาหอกวะ โอ้ยเชี่ยปลาหอกหน้าหี เออ ดีเขาก็ผัวคนงับแม่งงับไปไปนี่งับไป อืมอร่อย แขนแขนหายข้างบนเนี่ย เด็ก เด็ก เฮ้ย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 ใจไม่ออกเฮ้ยใจไม่ออกเออ หายใจไม่ออกแค่ตาย เมืองไม่น่าอยู่เดี๋ยวไปดีกว่าเมืองแห่งสวย เปรม อืมกลับมาที่นี่เงี้ย เจออ่ะอืมมันจะอร่อยจริง เชี่ยหอกมาไง เชี่ยฉลาม คราวนี้โอ้มันเด็กวะ กล้าเด็กวะฮะ ขอมาใช่เด็กมัน รำคาญเว้ยรำคาญเด็กหัวควรแม่งเลย กูนี่แหละกูดูกว่าฉลาม กูยังไม่พูดดีเลย เอ้าเว้ยเว้ยเว้ย ออกไปจากเมืองนี้ดีกว่าเมืองนี้มันเฮงซวยเกินไปกว่าที่คิดบายบายนะบายบาย ออกไปเมืองดีกว่า อืมเมืองที่คุณเคย ที่กูเคยแพ้ไอ้เฮียนั่น ซึ่งกูรำคาญจังเลย เอ้ยเยี่ยมปลาหอกเลย อืมกินกิน อืมอร่อย แดกเออ อืมทำลายเรือทำลายปลากินนกเอากินไม่ได้อีก อ่าเอ้ยเหี้ยปลาวาฬกูเจอแล้ว ไอ้ตัวนี้แหละที่กูเกลียด นี่ทางอะไรอยากลงไปวะ อะไรเนี่ยจิ๊บกี้ที่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยหายใจไม่ออก หายใจไม่ออก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหายใจไม่ออก หายใจไม่ออก โอ้ยหายใจไม่ออกหายหายใจไม่ออกหายใจไม่ออกหายใจไม่ออกเกือบตาย เฮ้ยกลับมาแก้แค้นไอ้ดูไอ้ เชี่ยปลาวาฬเนี่ย เชี่ยกับปลาวาฬเนี่ย เนื้อนี่มันอร่อยจริงๆ เชี่ยมีเสียงร้องเนี่ย กินเชี่ยแกก่อนเชี่ยแกเนี่ยมึงโหดมากไง โอ้ยใครปาของกูวะ ไอ้เชี่ยเนี่ย กินปลาวานกินปลาวาน โหนึกว่าจะไหน ปลาวานโหดเกินไอ้เชี่ย โอ้ยเข้าเข้ากัน เดี๋ยวเดี๋ยวให้ใจมา ตายโอ้ยเหี้ยปลาวานเกือบตายฮะ โอ้ยเชี่ยกูปากมันอืม โอ้โหซาโคตรใหญ่อะ โอ้เอามึงมาใหญ่ที่นี่อ๋อ โหเชี่ย ไอ้เชี่ยมันเดินเออเหี้ยอะไร เอาเอากินไม่ได้ เจริญพร เออดี เอา เอาโง่เขานะ ก็รู้อยู่แล้วมีไปเนี่ยแล้วลงมาเพื่อ หูอมตะมึงไม่ตายได้ไงวะ เกมนี้เกมนี้ทำให้กูนั้นต้องไปต้องหยิบยาพาราแล้วก็ไปกินสองเม็ดเพราะว่า คือคอกัดคนนะมันมันยังไม่ตาย หรือเชื่อจริงๆเรียกคนได้ เฮ้ยหายใจไม่ออก ปลากิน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 ปลา เฮ้ยหายใจไม่ออกหายใจไม่ออกหายใจไม่ออก เกือบตาย อยากกินมนุษย์อยากกินมนุษย์อยากกินมนุษย์ เฮ้ยหายใจไม่ออกหายใจไม่ออก เกือบแล้วดีนะ มามา คราวนี้กูได้เด็กมึงไม่ตายหาไม่คนเชี่ยเชี่ยหายใจหายใจไม่ออกหายใจไม่ออกหายใจไม่ออก เออ เร็วๆขึ้นไปไม่ได้เฮ้ยหายใจไม่ออกเออ เอ้ยเอ้ยเชี่ยเชี่ย จะกินเชี่ยนี่ให้ได้เลย เชี่ยนี่เชี่ยเชี่ยป่ามันโคตรอึด กันเหรออ้าหายใจไม่ออกอ้า จุ่มน้ำเว้ยจุ่ม เออชิมแหนกดีๆสัตว์ เฮ้ยหายใจไม่ออกหายใจไม่ออกเออ กินปลากินปลา เรียบร้อย ทีนี้ก็น่าจะหมดแล้วมั้ง ดูอีกดิ อืมหมด อืมอิ่ม อิ่มชิบหายเลย อืม ตังเยอะแฮะ อืม เพลงเปลี่ยนด้วยนะ <laughs> เวแดกมึง แดกมึงด้วย งึกงักงักมันเป็นไงงึกงักงักเออจิกซิกเวกูเนี่ย โหมึง มึงปาหอกที่เหี้ยมากมึงไง การที่มึงจะปาหอกอ่ะมึงต้องปาดีๆควาย ไอ้เหี้ยปาโคตรโง่เลย ไฮไฮ เออไปไหนอ่ะ อ้าวกูอยู่หมู่บ้านดีกว่ากูไม่เอาอ่ะ อ่าไม่อร่อย มา อืม อืมมึงแฟนกันใช่ไหม แฟนมึงโดนกอง โอ้ยฉลาม ฉลามฉลามฉลามเขาเกลียดนะเขาเด็กนะเขาเด็กนะฉลามฉลาม อืมอร่อย ฮ่าฮ่าฮ่า ตายไปทีมึงอ่ะ อีกคนดำน้ำนี่มันได้ดำหาหวยไง แมวเอาไปไปอ่ะเหี้ย จึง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 เออเด็กหัวคนเออ อืมเป็นน้าเหมือนกันนะนี่อร่อย เนื้อมันเนี่ยอร่อยจริงๆว่ามันถึงคนชอบถึงว่าทำไมถึง ฉลามแล้วก็จระเข้บอกว่าทำไมเนื้อมันอร่อยจังเลยอ่ะ อืม มา อัปเกรดอะไรดีวันนี้อาวุธมีอะไร อืมน่าสนใจนี่สี ชอบแบบหุ่นยนต์อะเออว้า ไอ้เหี้ยเท่ อืมชอบแบบอ่ะเลือดปูปูก็จะชอบแบบไหน เชี่ย ใส่มันใส่มาเอ้ยเหี้ยจะถามไหมโอ้เต้ นี่คือ มาทำอะไรวะเนี่ย อ่าไม่รู้จะซื้ออะไรดีเนี่ยอืม อ่ะ คุยกันดีกว่า เจอกูแน่เจอกูแน่ ไอ้เป็นไงเป็นไงนี่ เอา skill ใหม่ แดกแดกก็แดกแดกไม่พอ แดกไม่พอกูจะยิงอีกแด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 กก่อน ข้าเป็น เชี่ยเชี่ยเชี่ย เก่งเก่งเหรอเก่งเหรอ โดน โอ้ยเหี้ยมึงไม่โดนอีกด้วยใช่ไหม มันติดมันติด อืมกระโดดมาเพราะความฟูฟาง หายฉลามมันเอ้ยเหี้ยเอ้ยไปหานั่นดีกว่าเออที่นี่ เจอแล้วฉลาม ไอ้ฉลามไม่ได้เจอนะเจอกันนะนะมึง มาเดิมเลย สัตว์ โอ้ย โหกูนี่เท่ชิบหาย มา มา ตัวไหนก็มาเลยมึงอ่ะ กูมีทั้ง ชุดเกราะไซเบอร์พัง เดี๋ยวกูไปทุกอย่างจ่อแม่งไอ้เหี้ย ก็เจอปลาวาฬแล้วเจอปลาวาฬแล้วจ่ออ้าวไม่ไม่ไม่รับผมของปลาวาฬเหรอวะ เอ้า ปลาวาฬไม่ตาย จ่อไม่ได้โคตรเสียดายอ่ะ ไม่แต่จ่อหัวจ่อแบบมาแบบมามึงมึงจ่อนะไอ้เหี้ย น่ะโหยเหี้ย จ่ออย่างเงี้ยวะ จ่อจ่อสีเหลืองนี่ จ่อใส่คนได้ไหมเออใส่คนได้ป่าวะจ่อใส่คน จ่อ จ่อก็จ่อ โอ้โห นี่ไม่ใช่ตัวตัวอะไรละ นี่มัน จ่อ ไปดูตัวอื่น ตาย ตายนั่นแหละ ไม่สามารถจ่อ เอาจ่อไปได้ หายใจไม่ออก จ่อ จ่อไม่ได้อีก ไม่โดนหรอกวะ โอ้ยหายใจไม่ออก เกิด วุ้โจ อ้าว วุ้โจ อ้าว โอ้ย จะตายเออเหนื่อยกว่าแล้ว นี่ โอ้รวมกันก็น่าได้เยอะนี่อ่ะ โอ้ไม่ใช่วะ อืม ยังจะซื้อเหรอ ซื้อแบบนี้ไหม หาไม่รู้จะซื้ออะไรดีอ่ะ อืมซื้อเอ้ยเชียเท่อยู่เนี่ย คืออะไรอ่ะ ซื้อหนึ่งดีไหม ฮะนี่คืออะไรอ่ะตัวซื้อเลยดีกว่า สกิลพิเศษ หืม คืออะไรอันเนี้ยลองลองลองใช้ก่อนนี่ก่อน คืออะไรอ่ะนี่ได้มานี่คือไม่รู้คืออะไรนะ โจ เฮ้ย โอ้ หายใจได้ไหมหายใจบงบกได้ อย่างนี้ก็ดีสิ หายใจบงบกได้ใช่ไหมเสร็จกูเสร็จกู กินเสร็จแล้วอิ่มจังเลย มูเชียบปะจอ เอ๋ปาวาน่าส้นตีนนี่มันมันฆ่า เป็นไงความโง่ ท่านสามารถหายใจใต้น้ำได้แค่นี้ฉันก็ไม่แค่นี้ฉันก็จะไม่หายใจ หายใจไม่ออกแล้ว ฉันสามารถ ทำอะไรก็ได้ที่ฉันอยากทำ การเชี่ยมนุษย์แต่เชี่ยไอ้โดนอีก งำงำ โห เฮ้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  แม่มึงหาว่าแม่มึงอยู่ไหนเหรอแม่มึงตายหาแล้ว แกถามว่าแม่แกอยู่ไหน มึงก็ไปถามสวรรค์ดิ ขอกินหน่อย เด็กนมอย่าเก๊ เอา กูปลาวายกินตาย อะไรวะ พูดดีเลย โหหายใจใต้น้ำได้ถ้าหายใจใต้น้ำได้ อ๋อ ถ้าเราหามาหายใจได้มาได้เราจะไปเกาะอูกาอูกา ยิงใส่ใส่เอ้ย เทคโนโลยีมึงมึงไม่เคยเห็นสักที แดกเฮียแดก อือหือ เออคือจี ขวขอชื่อข้าคือหัวหน้า ข้าคือหัวหน้าข้าชื่อว่าอ้อยเชี่ยเชี่ยอ้อย ข้าคือหัวหน้าข้ามีชื่อว่าซีบาสุมา เชี่ยหัวหน้าหัวหน้าตัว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 เดียวเดียว อืมเด็กเด็กเด็ก เนื้อที่นี่มันอร่อยชิบหายเลย อร่อยไม่พอเนี่ยมีลาวาอีกด้วย โอ้ยชิมว่ายน้ำลาวาได้ด้วยโคตรเท่เลยทำไงวะสองดี โอ้ยจะตายโอ้ย เออ มาซื้อ skill พิเศษเอ้ยเออเออดีดี นั่นแหละ นั่นแหละ อ้าว อืม ซื้อของมา นี่กัน ทนความร้อน โอเค เอาอะซื้ออันนี้แหละ ไอ้ทนความร้อน อ่า ได้เวลาแล้วสินะ เดี๋ยวมึงต้อง มึงต้องตาย เป็นไง ไม่เจ็บด้วย โอ้โห แนะนำซื้อเลยฮะทุกคน แนะนำให้ซื้อ นี่เสียตังค์ฟรีไว้ตาม กัน อร่อยชิบหาย ไปเลยกันเลยตายคู่ไปดิ นี่ ข้ามีสิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่าจีนอ้าว เอ้ย จังอ้าว อ้าว กระโดดไงวะ เมียเลย โอ้ฉลามบินได้ พวกแกก็เป็นสนุกมนุษย์สินะ เก็บปุก ปุกกูมา แต่ว่ามึงต้องตายวันนี้เลยฮ่าฮ่าฮ่า เพราะกูเป็นอมตะแล้ว เออฉันเป็นอมตะฉันไม่มีวันตาย โอ้ยกูหล่น โอ้โห ปลาบิเรียนย่าสายพันธุ์ไหนวะบินได้เนี่ยโคตรเท่เฮียบินบินได้เนี่ยชื่อบินได้เนี่ยโห นี่มันปลาบิรันย่า ทำไม่ธรรมดาใช่มันธรรมดามาก บิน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 อ่าติดชิบหายแล้ว อืมออกไปโลกภายนอก บินบินเฮียบิน บินบินบินอ่า ขี้เด็กอ่อนเลย โอ้โหได้ตังค์เยอะเลย ทีนี้ฉันอยากบินขึ้นไปเมื่อกี้กูเด็กเหี้ย ฉันอยากบินขึ้นไปเดี๋ยวทำไง อ่ะ เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะนะไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบาย เฮ้ยคราวหน้าต้องขึ้นให้ได้